เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมอ่าขอต้อนรับเข้าสู่เกม Ace Racer นะครับก็สำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาอ่านำเจ้า zen ไปลง rank กันนะฮะก็จะเป็นไงอ่าไปรับชมพร้อมกันเลยครับผมก็สำหรับเจ้า zen ตัวนี้นะครับผมก็ได้จากตู้สุ่มนะฮะก็ ใครอยากดูรีวิวนะครับก็คลิปที่แล้วอ่ามีรีวิวไว้นะฮะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมก็สำหรับรถอ่าเจ้า zen นะฮะ ก็อันนี้ก็เป็น ulti ของเจ้า zen นะครับผมเป็นรถที่ใช้เล่นอ่าด่านตรงนะฮะแล้วก็ใช้เล่นไอ้พวกที่เป็นอ่า ด่านที่เป็นตึกนะครับ ก็จะไม่ผิดนะฮะก็เป็นด่านที่เป็นตึกนะครับทุกคน ก็ rune ก็จะประมาณนี้เลยฮะก็ อ่า เพิ่งอ่า ได้รถมาเมื่อวานนะครับ <coughs> ก็รหัสนี้เป็นรหัสรหัสใหม่นะครับโอเคฮะเดี๋ยวเราอ่าตัดไปในเกมเลยฟึบนี่ไงเป็นไงโคตรเร็ว <laughs> นี่เราปาอ่าเช่า zen มาลง rank กันนะครับ หุย Rocket Fox อ่ามาชมกันนะฮะว่าใครจะแรงกว่ากันนะครับโอ้ยโม้ไปเรื่อยเลย มาแล้วเป็นไงโอ้โหถือคาถาโพไซดอนอควาแมนโคตรเท่ ข้อคาถาตัวนั้นอาสามารถซื้อในร้านค้าได้นะครับ ปึ๊บ สอง หนึ่ง go start ฟึน <laughs> ดิโอ้ยไม่ได้ในตัวม่วงอ่าน่าจะทำผิดนะฮะ <laughs> เอาใหม่เดี๋ยวเราไปอ่าทำแบบโค้งด้านหน้านะครับลุยมาดีน้อง นี่ไงเป็นไงสุดยอด ก็เป็นรถที่หายตัวได้นะครับก็คันอื่นไม่สามารถชนเราได้นะ ดิฟนี่ไง ใครบอกเล่นยาก ต้องคุมดีๆนะฮะ โค้ง ปล่อย นี่ไงจนนี่แหละ <laughs> โหยากจริงอะ สงสัยต้องเปลี่ยนยาง <laughs> ถูก ปึ๊บนี่ไงลอยลอยบอกเลยไปแล้วบินโอ้โหนึกว่านก ดิฟปึ๊บอ่าเวลาดิฟอ่าแนะนำให้เหยียบเบรกนิดนึงฮะ สังเกตดูดีๆนะครับผมจะเหยียบเบรกนะครับ นี่ไงเหยียบเบรกแล้วก็อ่ากดเลี้ยวด้านซ้ายเอ้ยด้านด้านที่เราเลี้ยวไปนะครับทุกคน ปึ๊บเป็นไงลอยโอ้โหโคตรสุดบอกเลย ถ้าเล่นดีๆนี่พอๆกับอ่าเจ้า Excalibur เลยนะฮะ ถ้า ถ้าเล่นถ้าเล่นเป็นถ้าเล่นเป็นนะฮะแล้วก็อัพใส่รูนสุดๆนะฮะ ดิฟนี่ไงโอ้โหสุดยอดก็เป็นรถที่อ่า ปั่นได้ยาวๆเลยนะฮะใช้ลงเล้งได้ก็ใช้ลงเล้งก็ได้นะฮะเล่นตัวไปก็ได้นะครับแต่ว่าด่านที่เป็นตึกจะเหมาะที่สุดนะครับทุกคน นี่เป็นไงโอ้โหโคตรสุดยอด ฟุบดิฟโชว์เป็นไง <laughs> ก็เข้าไปในเวลาอ่า หนึ่งจุดสองห้า วินะครับก็ถือว่าไม่ได้เร็วนะฮะ เพราะว่ารถยังไม่ได้อัพนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปลุยกันด่านต่อไปกันเลยนะฮะเดี๋ยวดูแรงนะครับว่าอ่า มันจะเพิ่มสักเท่าไหร่นะครับ นี่ไงโอ้โห เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ก็เพิ่มเยอะเลยนะครับฟึบ เป็นไงก็เพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนเราก็ตัดไปอยู่ในเกมอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็เป็นด่านที่สองนะครับทุกคนก็เป็นด่านนี้เลยฮะโอ้โหโค้งซับซ้อนมากเลยฮะ ผมว่า น่าจะยากอยู่ฮะด่านนี้ น่าจะเล่นยากนะครับ <coughs> อุ้ย รถก็ตึงว่ะ <laughs> ไปดู สตาร์ท go โอ้โหแรงเกิน เฮ้ยอะไรวะน่ะ นี่ไงดิฟอุ้ย เริ่มยากเล่นยากฮะ มาดิอุ้ยจนโอ้โหมาแล้วเริ่มแล้ว เริ่มไม่ดีแล้วโอ้โห โกในตัวม่วง เป็นอ่าบูทคู่นะฮะก็ได้อัพมานิดนึงแล้วนะฮะ เราดิฟในโตก่อนนะฮะเป็นในโตม่วงนะฮะโอ้ยก็โค้งอย่างสวย โค้งนั้น <laughs> โค้งอื่นไม่แน่ใจนะฮะอาติไปอาติก็ใช้อ่าทางตรงนะอุ้ยเข้าโค้งทางไม่อะไรวะน่ะโอ้ไปแล้วโอ้โหโดนแซงยับเยินโอ้โห เอ้ยโอ้เข้าโค้งในไม่ทันนะฮะเสียดาย <coughs> ปึ๊บนี่ไงเป็นไง โค้งใน เอาเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายละ <laughs> โอ้ไม่น่าเลยเอาไหมฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นแซงไปอันดับที่สองให้ได้หรือว่าสามก็ได้นะฮะตอนนี้เราอยู่อันดับหกอยู่นะฮะโอ้โหขายหน้า เอาไหมฮะ นี่ไงเป็นไง ไปมาแล้วเล็กน้อยเล็กน้อยเล็กน้อยมาแล้วเว้ย นี่ไงโอ้โหทะลุอุ้ยชนอีกแล้วโอ้ย เล่นยากอุ้ยหมุน <laughs> โอ้โห ขอเป็นรถที่ดิฟยากระดับหนึ่งเลยนะฮะ เนี่ยเป็นไงเฮ้ยชนอีกแล้วโอ้โหนิดนึงไม่เป็นไรอุ้ยชนโอ้โห ไม่เป็นไรเราอ่าแซงมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะฮะเราแซงอ่าเฮ้ยได้ที่สี่แล้ว เราแซงมาเป็นอันดับสี่แล้วนะครับผมอันดับสามจะเป็นของเราหรือไม่ไปชมฮะ โอ้โหบินไปแล้วโอ้โหอะไรวะน่ะ ไปแล้วอุ้ยโอ้โหนึกว่านก <laughs> โอ้ยดิฟนี่ไงเป็นไงในตัวม่วงโอ้โหไม่ติด อีกแล้วโอ้โหมุมนี้นี่สุดยอดจริงๆเลยเลี้ยวโคตรยาก นี่ไงอุ้ย เป็นไรวะนะ <laughs> ได้ที่สามเฉยโอ้สุดยอด โอเคฮะก็สำหรับการลง rank ของอ่าเจ้าอ่า zen ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะก็สำหรับใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรอีกเกี่ยวกับอ่าเจ้า zen นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้อ่าใต้คลิปได้นะครับ ก็สำหรับการลง rank เจ้า zen ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ <coughs> ขออภัยฮะพอดีอ่า <coughs> โอเคฮะก็ สำหรับอ่าการลง rank เจ้า zen ก็จะประมาณนี้ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมอ่าสวัสดีครับ อ่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ